สวัสดีค่ะพี่น้องนักสู้เปลี่ยนระบอบเดินหน้าสู่สาธารณรัฐทุกท่านค่ะ ขอแจ้งข่าวนะคะ สำหรับรายการ มุมมองที่แตกต่าง A Different Angle by โดย ดีเจ ตีโต้ แล้วก็ภูผาเสรีนะคะ ซึ่งทั้งสองท่านก็ตั้งใจที่จะมาพูดคุยกับพี่น้องค่ะในหัวข้อพระองค์เจ้าปฤษฎางค์เจ้าผู้เป็นมากกว่าเจ้านะคะแต่ว่ามีข้อขัดข้องนะคะบางประการทำให้รายการวันนี้นะคะยังไม่สามารถจะออกอากาศรายการช่วงนี้ตอนนี้นะคะสดได้นะคะ ก็เดี๋ยว ดีเจตีโต้กับภูผาเสรีจะมาพูดคุยกับพี่น้องนะในสัปดาห์หน้านะคะในตอนเดียวกันนี้นะคะซึ่งได้เตรียมไว้แล้วก็คือพระองค์เจ้าปฤษฎางค์เจ้าผู้เป็นมากกว่าเจ้านี้นะคะ จะจัดเป็นวันพฤหัสหน้านะคะในเดือนตุลาคมนะคะก็จะมาพูดคุยกันค่ะส่วน วันนี้นะคะพี่น้องเราจะเปิด คลิปรีรันนะคะดีเจตีโต้ก็ส่งคลิปมานะคะ <laughs> มารีรันแทนนะคะนั่นก็คือเป็นรายการ Royal Gossip นะคะตอนที่ 53 แล้วก็ตอนที่ 61 นะคะ ต้องน่าสนใจแน่นอนนะคะเชิญชวนพี่น้องที่ตั้งใจว่าจะเข้ามาฟังดีเจตีโต้นะคะ แล้วก็ภูผาเสรีด้วยนะคะก็มาเจอกันค่ะที่ห้องแชทได้เลยนะคะแล้วมาฟังรีรันคลิป2ตอนนี้ด้วยกันนะคะ ค่ะก็ต้องขออภัย พี่น้องทุกท่านนะคะที่เข้ามารอฟังรายการสดกันนะคะยังไงวันพฤหัสหน้าได้ฟังดีเจตีโต้แน่นอนนะคะแล้วก็ 3 ทุ่ม คืนนี้นะคะก็จะ ได้ฟังนะคะสสสุนัยแน่นอนนะคะหัวข้อดูเด็ดเผ็ดมันนะคะ ประยุทธ์โจรโอชานะคะเดี๋ยวมาฟังกันตอน 3 ทุ่มตอนนี้ก็ฟังรีรันของดีเจตีโต้ไปก่อนนะคะค่ะแล้วเจอกันที่ MFTV Republic ค่ะ